กาแฟพันธุ์อาราบิก้าเข้ามาในประเทศไทยภายหลังพันธุ์โรบัสต้าเนื่องจากหาพื้นที่ปลูกได้ยากกว่าแม้จะมีรสชาติที่ดีกว่าก็ตามในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านหมู่เซอร์ส้มป่อยจังหวัดตากทรงมีพระราโชบายให้เกษตรกรบนที่ราบสูงรู้จักวิธีการปลูกกาแฟอาราบิก้าเพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทกว่าหลายชั่วโมงเพื่อทอดพระเนตรต้นกาแฟเพียง สองถึงสาม ต้นที่ชาวบ้านเริ่มปลูกเพื่อให้เกษตรกรมีความสนใจที่จะปลูกมากยิ่งขึ้นด้วยสองมือของพ่อนี้ได้เปลี่ยนต้นฝิ่นกลายเป็นต้นกาแฟที่นำรายได้สู่เกษตรกรอย่างมั่นคงอีกทั้งประชาชนสามารถบริโภคกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่มีคุณภาพจากผลผลิตในประเทศ